ครับทีนี้เราก็มา กลับมาเจอกันอีกคลิปหนึ่งแล้วนะฮะว่า เรามาเจอกันด้วย บทสรุปของไอโซเมอร์ซะก่อนเนาะ ชุดที่แล้วนี่ครูได้พูดถึงไอโซเมอร์ไปแล้วไอโซเมอร์ก็คือความเหมือนที่ไม่เหมือนนะครับนะหมายความว่ายังไงความเหมือนที่ไม่เหมือนก็คือ สูตรมันเหมือนกัน แต่เวลาเขียนออกมาต้องไม่เหมือนกันนะครับนะ เราได้ข้อสรุปมาบอกว่า สูตรเหมือนกัน เมื่อเขียนออกมาแล้วต้องไม่เหมือนกันไม่ซ้ำกันนะครับเพราะถ้าเหมือนกันซ้ำกันมันก็คือสารตัวเดียวกันนะครับนะทีนี้สารที่เป็นไอโซเมอร์กันนี้ส่วนมากแล้วคุณสมบัติทางเคมีและทางกายภาพเนี่ยมันจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะครับเพราะมันคือสารคนละตัวเลยนะครับนะ ที่สรุปมาให้เพื่อเพื่อให้ประหยัดเวลาในการเขียนครูก็ได้ เตรียม เขียนมาให้ดูบ้างเนาะอันอันที่หนึ่งคืออะไรครับนะ ตัวแรกเลยเห็นไหมครับนะ ตัวแรกนี้ก็คือสูตรของมันจะมี O ตัวเดียว ให้เราสังเกตนะมี O แค่ตัวเดียวถ้า O ตัวเดียวนี่เราจะเรียกว่าแอลกอฮอล์กับอีเทอร์ แต่คาร์บอนกับไฮโดรเจน สังเกตนะถ้าเราเขียนคาร์บอน จะมีคาร์บอนอยู่ N ตัวไฮโดรเจนจะมี สอง เอ็น บวกสองตรงนี้ระวังดีๆนะไฮโดรเจนจะเป็นสองเท่าแล้วก็เกินมาเกินสองเท่ามาอีกสองนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าเราสรุปออกมาแล้วมันก็คือแอลกอฮอล์กับอีเทอร์ซึ่งเราจะต้องเขียนต่างกันนะเมื่อเช้าได้เขียนบอกวิธีเขียนไปแล้วว่าแอลกอฮอล์เขียนไงถ้า O อยู่ O อยู่ปลายเรียกว่าแอลกอฮอล์แต่ถ้า O อยู่ตรงกลางเรียกว่าอีเทอร์ โอเคนะอันนี้ต่อไปอันที่สองนะครับนะ ถ้ามีเห็น O สองตัวเมื่อไหร่ ถ้าเห็น O อยู่มีสองตัวเมื่อไหร่ให้ เดาไว้ในใจว่าไม่กรดก็เอสเทอร์นะไม่กรดก็เอสเทอร์นะมี O สองตัวนะ อันนี้ O สองตัว แต่อันนี้ O ตัวเดียวนะลูกนะอันนี้ O ตัวเดียว เห็นไหม นะมี O O มาต่อท้ายตัวเดียวอันนี้ O สองตัวถ้าเห็น O สองตัวจะเป็นกรดอินทรีย์หรือไม่ก็เอสเทอร์แต่สังเกตไหมครับว่าสูตรข้างหน้านี้อะไรหายไป ไฮโดรเจนจะลดลงสองตัวก็เหลือแค่ ซี เอ็น เอช สอง เอ็น เพราะฉะนั้นไฮโดรเจนจะเป็นแค่สองเท่าของคาร์บอนเท่านั้นนะครับนะเป็นแค่สองเท่า แต่มี O เพิ่มเป็นสองตัวเพราะฉะนั้นเราตอบได้เลยว่ามันเป็นกรดหรือไม่ก็เป็นเอสเทอร์นะครับ ถัดจากนั้นไปนะครับนะก็ อันนี้ สังเกตมี O แค่ตัวเดียวเหมือนกันเพราะฉะนั้น O ตัวเดียวเนี่ยเราอาจจะมีคำตอบอยู่สี่คำตอบนะครับนะ O มี มีสี่คำตอบ นั่นก็คือ นะถ้าเห็น O ต่อท้ายอยู่แค่ตัวเดียวถ้าเอา O มาต่อท้ายได้แค่ตัวเดียวนะครับนะ แต่มาต่างกันตรงไหนครับต่างกันตรงที่ อ่ามองออกไหมครับไฮโดรเจนจะเป็นแค่สองเท่าของ N เห็นไหมถ้า N มีสามตัวไฮโดรเจนต้องมีหกตัว ถ้า N มีสี่ตัวไฮโดรเจนต้องมีแปดตัวแล้วมี O มาปิดท้ายตัวเดียว อย่างนี้เราเรียกว่าแอนดีไฮด์หรือไม่ก็คีโตนเป็นสารคนละตัวนะครับแอนดีไฮด์กับคีโตนเนี่ยถือว่าเป็นสารคนละชนิดเลยนะครับทั้งหมดนี้คือหนึ่งชนิดสองชนิดสามชนิดสี่ชนิดห้าชนิดหกชนิดแล้วนะครับนะอันนี้คือ โดยประมาณนะครับอันนี้คือตัวอย่าง ไอโซเมอร์ที่น่าสนใจ นอกจากนั้นเราก็จะมักจะเป็นไอโซเมอร์ที่ประกอบด้วยอัลเคนอัลคีนอัลไคน์ หรือไม่ก็ไซโคลอัลเคนนะครับนะที่ครูได้บอกไปก็คืออะไรครับถ้าเป็น ซี เอ็น เอช สอง เอ็น เฉยๆไม่มี O นะอันนี้ ซี เอ็น เอช สอง เอ็น ยังไม่มี O นะครับนะ มันอาจจะเป็นอะไรครับมันอาจจะเป็น ไซโคลอัลเคน หมึกก็เริ่มหมดแล้วอ่า อ่าถ้าเป็น ซี เอ็น เอช สอง เอ็น นะครับลูกนะนะมันอาจจะเป็นไซโคลอัลเคนตัวหนึ่งนะครับนะ ก็ได้ หรือไม่ก็เป็นอัลคีนก็ได้นะอันอัลคีนก็ได้นะมาบอกแล้วบางทีก็เขียนอันเขียนเขียน L นะครับนะสกัด นะถ้าเป็น ซี เอ็น เอช สอง เอ็น นี่จะเป็นไซโคลอัลเคนหรือแอลเคนก็ได้นะครับนะ แต่ถ้าเป็น ซี เอ็น เอช สอง เอ็น ลบสองถ้าไม่มี O นะครับนะเราสังเกตนะถ้าพวกไหนไม่มี O ไอโซเมอร์มันจะอยู่ตรงนี้นะครับนะไอโซเมอร์ ที่มันซ่อนอยู่ก็คือ อ่าไม่เป็น อะไรนะ ไซโค อ่าเขียนให้ คุ้นเคยมืออัล คีน ก็ต้องเป็น อัลไคน์ เนี่ยแสดงว่าพวกนี้เป็นไอโซเมอร์กันเนาะอันนี้เป็นไอโซเมอร์ อันนี้ก็เป็นไอโซเมอร์ ประมาณนี้นะครับนะเพราะนั้นถ้าเห็นสูตรถ้าไม่มี O นะ ถ้าไม่มี O ให้ลองเช็คดูว่าถ้าเป็น ซี เอ็น เอช สอง เอ็น ปั๊บเมื่อไหร่แล้วก็อาจจะเป็นไซโคลอัลเคนหรืออัลคีนถ้าเห็น ซี เอ็น เอช สอง เอ็น ลบสองเมื่อไหร่อาจจะเป็นไซโคลอัลคีนหรืออัลไคน์ที่เป็นไอโซเมอร์กัน เวลาเขียนจะเขียนคนละอัน อัลคีนอันอันนี้ก็อะไรเป็นวงใช่ไหมเป็นวงที่มีแขนเดี่ยว แต่อันนี้เป็นเป็นโซ่ที่มีแขนคู่ใช่ไหมอันนี้ถ้าอัลคีนเป็นโซ่ที่มีแขนคู่ อันนี้เป็นวงที่มีแขนคู่อ่าเป็นวง วงที่มีแขนคู่แต่อันนี้เป็นโซ่ที่มีแขนซ้อนกันสามแขนโซ่สามนะครับนะเห็นไหม เขียนเหมือนกันไหมล่ะครับเขียนไม่เหมือนกันแต่สูตรที่ออกมาเนี่ยคือสูตรเดียวกันใช่ไหมอย่างนี้แหละเขาเรียกว่าไอโซเมอร์เพราะฉะนั้นถ้าหาโจทย์หรือประสบการณ์ทำเนี่ยเราก็จะนะแต่ว่า คือถ้าเราจะ เนื้อหามันเยอะนะถ้าเรามันจะเจาะเรื่องนี้เรื่องเดียวนะให้ให้มันเก่งให้มันรู้เรื่องโดยโดยตรงนะเราจะเสียโอกาสในในเรื่องอื่นๆซึ่งสำคัญพอๆกันนะเพราะฉะนั้นอันนี้วิธีสอนครูก็จะสอนว่าสูตรเหมือนกันนะแต่เวลาเขียนเขียนต่างกันนะนะครับอย่างเงี้ยนะเรียกว่าไอโซเมอร์นะครับนะทฤษฎีเขาให้สอนแค่นี้แล้วที่เหลือเราก็ต้องไปฝึกทำโจทย์ฝึกสังเกตโจทย์เอานะครับนะ โอเคพอได้นะครับอันนี้ก็คืออ่ะ คราวนี้ที่เราสรุปกันก็คือเรื่องของไอโซเมอร์ไปแล้ว สมบัติทางกายภาพทางกายภาพและเคมีนี่ต่างกันเลยนะครับ กายภาพและทางเคมีนี่ต่างกัน ทางเคมีก็เช่นเช่นปฏิกิริยาอย่างเงี้ยปฏิกิริยาก็ทำไม่เหมือนกัน ทางกายภาพก็เช่นจุดเดือดจุดล้มเหลวการ นำไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะก็จะต่างกันนะนะเป็นถือว่าเป็นสารคนละตัว นะเป็นคนละเมื่อเป็นสารคนละตัวนะไอโซเมอร์นี่เป็น สารคนละชนิดนะครับ นะแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์ต้องต้องมี โอ เอช ลงท้ายส่วนอีเทอร์ต้องมี O อยู่ตรงกลางเห็นไหมครับนะถ้ากรดก็สังเกตว่ามี ซี โอ บนแล้วก็ ซี โอ ข้าง นะถ้าเอเทอร์ก็มี ซี โอ บนและ ซี โอ ข้างและตรงข้างหลังปิดท้ายด้วย R อันนี้ปิดท้ายด้วย H เห็นไหมครับนะเนี่ยวิธีจำแต่แอลดีไฮด์ก็จะมี ซี โอ อยู่ตรงกลางแล้วก็มี H ต่อท้ายส่วนคีโตนก็มี ซี โอ อยู่ตรงกลางอย่างเดียวข้างหน้าเป็น R ข้างหลังเป็น R R คืออะไรลูกจำได้ไหม R ก็คือ ส่วนที่เป็นคาร์บอนถ้าเรานับคาร์บอนเฉยๆเนี่ยเราเรียกว่า R นะครับหรือเรียกว่า อันคิว อันคิวนะ พอจำได้ไหมนะส่วนที่เป็น R เนี่ยส่วนที่เป็น R และส่วนที่เป็น โอ เอช เนี่ยถ้า โอ เอช ลงท้ายลงถ้าลงท้ายด้วย โอ เอช หรือจะเขียนสลับกันก็ได้นะนะเดี๋ยวถ้ากูบอกลงท้ายปั๊บพอเขาเขียนตะแคงอย่างนี้เราก็งงเห็นไหมเนี่ย เขียนสลับกันอย่างนี้แต่ปกติควรจะเขียนแบบนี้นะนิยมเขียนแบบนี้ แต่ถ้าเกิดเขาหลอกมาแบบนี้มันก็คือตัวเดียวกันนะ R O H O H R ก็คือ R O H เหมือนกันเนี่ยเรียกสลับซ้ายสลับขวาอย่างนี้ก็ได้นะครับมันเป็นสารเดียวกันอันนี้คือ L อะไรครับ L กับ O H อยู่นะปิดอย่างเงี้ย O H O H ติดกับ R เรียกว่าอะไรครับถ้า O H ติดกับ C นะพูดง่ายๆคือ R ก็คือตัว C ถูกไหม O H ติด C R ก็คือ C R C นะครับ R C เราก็เรียกว่าแอลกอฮอล์ นะแอลกอฮอล์ อืมโอเคนะ พอพอได้ความคำนิยามของไอโซเมอร์นะ ถ้าเราไปฝึกทำโจทย์ประสบการณ์เรื่องไอโซเมอร์นี่ ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับนะแต่ส่วนใหญ่แล้วจะเน้นที่อัลเคนอัลคีนนะอัลเคนอัลคีนอัลไคน์ มากกว่านะมากกว่า เอาทีนี้เรามาดูครูก็จะมาเปรียบเทียบต่อไปนะครับนะเพื่อ ให้เวลามันกระชับขึ้นมานิดนึงนะ เปรียบเทียบสมบัติของไฮโดรคาร์บอน เวลาเราเปรียบเทียบสมบัติของไฮโดรคาร์บอนนะครับเราจะเปรียบยังไงดี ไฮโดรคาร์บอนคืออะไรครับไฮโดรคาร์บอนก็คือ C กับอะไร C กับ H ใช่ไหมมีอยู่สองตัวไม่มีคนอื่นเลยนะไม่มีใครมาอยู่ยุ่งกับมันเลยไฮโดรคาร์บอนก็คือ ซี เอ็กซ์ แล้วก็ เอช วาย แค่นี้นะครับไฮโดรคาร์บอน ซี เอ็กซ์ เอช วาย ไม่มี O ไม่มี N นะครับนะมีเฉพาะ ซี เอช ล้วนๆนะครับ C กับ H ล้วนๆนะครับทีนี้เวลาเราแบ่งกลุ่มเนี่ยนะ เราเปรียบเทียบอย่างนี้นะจุดเดือดจุดหลอมเหลวอันนี้ อันนี้ถือว่า นะเป็นส่วนที่เราต้องท่องจำแล้วนะท่องจำจุดเดือดจุดหลอมเหลวถ้ากรณีที่คาร์บอนเท่ากันนะ นะอันนี้คือการดอกจัน the star นำหน้าเนี่ยก็คือหมายถึงพวกอะโรเมติกนะอะโรเมติก นะแต่ส่วนมากแล้วเวลาเขาเปรียบเทียบเขามักจะเปรียบเทียบแค่สามตัวแต่ตัวที่มีจุดเดือดสูงสุดคือจุดของจุดเดือดของพวกกลุ่มอะโรเมติกหรือพวกเบนซีนอย่างนี้นะครับนะเบนซีนเป็นต้นไปเนี่ย อันนี้ถ้ามีคาร์บอนเท่ากันนะแต่ถ้าคาร์บอนไม่เท่ากันเปรียบเทียบกันได้ไหมไม่ได้นะครับนะ เช่นเวลายกตัวอย่างง่ายๆเวลาเราจะ นักมวยต้องชกกันเนี่ยต้องเอาน้ำหนักเท่ากันมาชกกันถูกไหมจะเอาน้ำหนักมากกับน้ำหนักน้อยมาต่อยกันก็เสียเปรียบกันเนี่ยเพราะฉะนั้นเวลาเปรียบเทียบก็ต้องเปรียบเทียบที่จำนวนคาร์บอนเท่ากันหรืออายุเท่ากัน คาร์บอนเยอะก็อายุมากก็แข็งแรงกว่าคาร์บอนน้อยก็อายุน้อยแข็งแรงน้อยกว่าเราเปรียบเทียบอย่างนี้เพราะฉะนั้นเราเปรียบเทียบว่าจุดเดือดจุดหลอมเหลวเนี่ยอันคายครูเขียนย่อๆนะคายจะมากกว่าเคนนะนี่ระวังดีๆนะตรงนี้ตอบผิดมาเยอะแล้วอันคายแล้วมาถึงอันเคนแล้วค่อยมาคีนนะครับนะปกติจุดเดือดจุดหลอมเหลวเราจะเทียบอย่างนี้เนื่องจากว่า อันคีนเนี่ยมันชอบมีกิ่งนะครับอันอันคีนเนี่ย กิ่งมันจะมีกิ่ง ตรงแขนคู่มันเนี่ยตรงแขนคู่มันมักจะมีกิ่ง เวลามีกิ่งมันก็เกะกะนะเกะกะทำให้ โมเลกุลมันไม่แนบชิดติดกันก็เลยทำให้มันอยู่กันแบบหลวมๆเวลามาต้มหรือเอามาทำหาจุดเดือดจุดเหลวมันก็จะสลายตัวง่ายประมาณนี้นะครับอันเคนมีกิ่ง นะตรงพันธะคู่นะครับนะทำให้โมเลกุลของมันเกะกะนะเพราะนั้นเหตุผลทาง ที่จะอธิบายได้ตรงที่ถามว่าทำไมอันคีนถึงมีจุดเดือดต่ำกว่าอันเคนอย่างเงี้ยเราก็บอกเลยว่าอันเคนส่วนมากจะเป็นโซ่ตรงๆเห็นไหมเนี่ย ก็เปรียบเทียบถ้าโซ่ปิด โซ่ปิดนี่จะจุดเดือดสูงกว่าโซ่โซ่ตรง โซ่ตรงจะมีจุดเดือดสูงกว่าโซ่กิ่ง นะอันกิ่งก็คือเกะกะ มันมีความเกะกะซ่อนอยู่โอเคไหมนะ ละเกะละกะนะครับนะ เนี่ยอันนี้คือข้อที่หนึ่งเวลาเปรียบเทียบสมบัติของไฮโดรคาร์บอน เนี่ยข้อสอบชอบออกวนไปวนมาอยู่แถวแถวนี้นะครับนะบางทีก็ให้เป็นตารางมาบางทีก็ให้เป็นข้อมูลมาแล้วก็เปรียบเทียบว่าอะไรสูงกว่ากันหรือให้มาปั๊บให้ถามว่าสาร A เป็นอะไร จะเป็นอันเคนหรือเป็นอันคีนหรือเป็นอันคายอะไรแบบนี้นะครับนะข้อสอบที่ นิยมชอบชอบถามจะเป็นแบบนี้ ต่อไปมาดูความว่องไว ถ้าเรื่องความว่องไวนะครับนะหมายถึงการทำปฏิกิริยาอะไรไวสุดนะ ก็อัลไคน์นะอัลไคน์อัลไคน์ไวสุดเลยอัลไคน์อย่าลืมนะอัลไคน์ก็คือคาร์บอนสามแขนถูกไหม อ่าอัลเคนนี่คาร์บอนแขนเดียว อัลคีนนี่คาร์บอนสองแขนนะครับนะนี่ แค่ข้อหนึ่งข้อสองนี่ก็ มีความสับสนแล้วเห็นไหม พวกเราดูข้างบนสิครับนะอันนี้ไคน์มากกว่าเคนมากกว่าคีนถ้าเป็นจุดเดือดจุดหลอมเหลว แต่ถ้าเป็นความว่องไวในการทำปฏิกิริยานะครับเช่นหลอดไหนจะเกิดเร็วสุดอย่างเงี้ย มันกลายเป็นไคน์แล้วก็มาคีนเห็นไหมเนี่ย คีน คีนแล้วค่อยมาเคนเห็นไหม เนี่ยตรงนี้อันนี้เคนก่อนคีนอันนี้คีนก่อนเคนแล้วคนที่ว่องไวช้าที่สุดก็คือเบนซีน อันนี้เบนซีน ความว่องไวกับช้าที่สุดแต่ถ้าเป็นจุดเดือดจุดหลอมเหลวเบนซีนออกหน้าสุด อ่านี่ สองข้อนี้ ดูเหตุผลดีๆแล้วก็ดูดูความแตกต่างดีๆนะความว่องไวของมัน ในการเกิดปฏิกิริยาถ้าคาร์บอนเท่ากันทุกอันเนี่ยเวลาเปรียบเทียบต้องเปรียบเทียบที่คาร์บอนจำนวนเท่ากันนะครับจำนวนเท่ากันขอย้ำนะครับนะ ต่อไปความไม่อิ่มตัว ความไม่อิ่มตัวคืออะไร ความไม่อิ่มคือความหิวโหยนะถูกไหม คนเราไม่ได้กินข้าวมาสามวันกับไม่ได้มากินข้าวไม่ได้กินข้าววันเดียวคนไหนคนไหนหิวเยอะคนไหนน่าจะหิวเยอะกว่าเพื่อนคนที่ไม่ได้กินข้าวมาสามวันนะครับนะ นะคนไหนเราเช่นเราเพิ่งกินข้าวมาแมบแมบเราอิ่มกำลังอิ่มอยู่เนี่ย เพื่อนอยากให้ไปกินอีกเราก็ไม่กินใช่ไหมเพราะว่าเราก็ไม่อยากเพราะเราอิ่มอยู่แต่ถ้าเราหิวเมื่อไหร่เรายังไม่อิ่มเราก็จะกินได้อีกดังนั้นเปรียบเทียบกับการหิวเนี่ยการหิวคือความไม่อิ่มไม่อิ่มเปรียบเหมือนความหิว ถ้าหิวมากก็ทำปฏิกิริยาได้เร็วทำปฏิกิริยาได้เยอะแต่ถ้าหิวน้อยก็ทำปฏิกิริยาน้อย หรือไม่ไม่ชอบทำปฏิกิริยาเราก็ได้ข้อสรุปว่าคนที่ไม่อิ่มมากที่สุดคือ เบนซีนเห็นไหมเบนซีน แสดงว่าเบนซีน นะมีความไม่อิ่มตัวมากที่สุด